สีสันวาไรตี้กับหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอของไทย พี บี เอส นะครับ และคุณผู้ชมร่วมจัดรายการไปพร้อมกันได้นะครับ ใครติดตามผ่านทาง Facebook Live กดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความเห็นกันมาเยอะๆได้เลยนะครับ ในช่วงสีสันวาไรตี้เนี่ยเรานำเสนอเรื่องราวในการประกอบอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันมาตลอดนะครับ วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ จะพาไปดูไอเดียของหญิงอดีตพนักงานธนาคารท่านหนึ่งนะครับ ที่ผันตัวเองมาเปิดร้านกาแฟ แล้วก็ต่อยอดนะครับในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ พอปลูกผักเสร็จแล้วก็เอาผักนั่นแหละครับมาใช้ในร้านกาแฟสร้างสรรค์เป็นเมนูต่างๆที่น่าสนใจไม่น้อยเลยแหละครับ
อย่างนี้ก็ดีเผื่อทางนู้นคนผ่านไปเส้นสิบสองเนี่ยก็
ไปดูหน้าตาของเมนูอาหารนี่คุณชมัยพรเห็นประเสริฐถูกใจสิ่งนี้นะครับ
มาทางผ่านเนี่ยมันก็แวะได้ไง ใช่ไหมเราโปรโมทของเราได้
ใช่ค่ะ
นะสลัดผักเยอะๆแบบนี้แล้วก็เป็นอกไก่ด้วยนะครับ เมนูอาหารที่ทำขึ้นมาจากวัตถุดิบหลักอย่างผักออร์แกนิก ที่คุณบุษกรค่อนดี อดีตพนักงานธนาคารเขาตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็หันมาเปิดคาเฟ่เกิดมาจากความชอบของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ปลูกผักออร์แกนิกร่วมด้วย เอามารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดสดน้ำซีซ่า น้ำสมูทตี้เคล น้ำพริกผักสด แล้วก็สปาเกตตี้พริกเผา ขายอยู่ในร้านคาเฟ่บริเวณถนนชัยยานุภาพ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งแต่ละเมนูก็ได้สุขภาพแล้วก็น่ากินมากๆเลยล่ะครับ
ครับคุณบุษกรเนี่ยก็เล่าให้ฟังถึงการหันมาปลูกผักออร์แกนิกในร้านคาเฟ่ควบคู่กันไปด้วยนะครับว่าหลังจากที่เปิดร้านพบว่าผักที่ซื้อมาทำอาหารในร้านนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยสดเออแล้วก็เหี่ยวเร็วครับตัดสินใจเลยทดลองทำแปลงปลูกผักแบบออร์แกนิกขึ้นมาใช้เวลาไปประมาณครึ่งปีครับถึงจะทำสำเร็จโดยผักที่ปลูกอยู่ในแปลงก็จะมีหลายชนิดครับเช่นผักสลัดผักเคลร็อกเก็ตและต้นหอมญี่ปุ่นซึ่งสามารถนำมาทำเป็นอาหารขายในร้านได้หรือจะแพ็คใส่ถุงขายคุณเชอสารเนี่ยก็น่าจะได้ด้วยกัน
อืม ครับ
เออเป็นการสร้างรายได้ที่มาจากการขายของได้หลายทางนะครับไปฟังเสียงคุณบุษกรสักนิดนึงดีกว่าว่าเขาคิดยังไงถึงปลูกผักออร์แกนิกแบบนี้ครับ
เราจะเปิดสอนให้เด็กๆอะค่ะมาเพาะต้นกล้าปลูกผักเองด้วยก็คือสอนตั้งแต่การเพาะเมล็ดแล้วก็หยอดเมล็ดลงจนแบบว่าให้เขาพอโตขึ้นมาค่ะก็ให้เขาใส่กระถางแล้วเอากลับบ้านได้
โอ้โฮ น่าสนใจมาก คือมีทำเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะคะ แล้ว
อืม
อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะ ตัวผักที่ได้ผักสดๆ ออร์แกนิกนะคะ ก็จะใช้เป็นผลผลิตในร้านหรือว่านะคะ ขายให้กับคนที่สนใจกลับบ้านได้ด้วย จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ชมัยพรที่ชอบ น้องปรางก็ชอบเหมือนกันคุณผู้ชม
ครับ ใช่
เพราะน้องปรางก็ชอบกินแบบผักสดๆเลย
ชอบกินผัก
กินผักเก่งมากอืม
อืม ใช่ คืออย่างน้อยเนี่ยทุกมื้อก็ควรจะมีผักนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยขององค์การอนามัยโลกคือเราควรบริโภคผักให้ได้อย่างน้อย สี่ ขีดต่อวัน สี่ร้อย กรัมจริงๆเหมือนจะน้อยนะครับ
ไม่เยอะนะ
แต่ว่า โอ้โห มันเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหรอ
สี่ร้อย กรัมเนี่ยมันเป็นจานแบบพูนๆใหญ่ๆเลยครับ แต่ต้องกินสะสมมื้อเช้าสักนิดนึง มื้อเที่ยงด้วย
อ่าอ่า
มื้อเย็นด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้แบบดูไม่เยอะเกินไป
คือเฉลี่ยเฉลี่ยทั้งวันใช่ไหมฮะ
เฉลี่ยเฉลี่ยเอาใช่
ค่ะ
ถ้าเกิดกินในรวบยอดล่ะ
โอ้โห มันก็จะเป็นชามแบบใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ
ก็สมมติว่ากลางวันเนี่ยเราก็กินหมูกรอบหมูย่างไก่ทอดไก่ต้มอะไรมาใช่ไหม
เออ ครับ
พอตอนเย็นมื้อสุดท้ายเราก็เป็นผักล้วนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมไม่ถูกหลักใช่ไหม
อืม มันก็อาจจะไม่ถูกหลักใช่ไหม
เออไม่แน่ใจอ่ะ
กินแบบค่อยๆเฉลี่ยกันไปดีกว่า
ใช่ เฉลี่ยกันไปในทุกๆ
เออ
ใช
มื้อดีก่ว่านะคะ
อ่ะ อ่ะผักผมไม่ค่อยถนัดครับคุณผู้ชมพาไปกินเนื้อดีกว่านะฮะพาไปกินก๋วย